สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกระตั้งประหยัดน้ำนะครับ นี่คือจินต้วนของกระตั้งประหยัดน้ำ คือการทอดแยกประกอบ ก็ให้เพื่อนๆมาได้เพิ่มเติมเรื่องการใช้งานนะครับก็นี่เดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวก็ ผมประกอบไปสักครึ่งแล้วก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้การประกอบ ข้างในก็ไม่ได้ติดกาวนะครับ ใส่เลยกับมุนไว้เฉยๆ ตัวนี้ก็สำหรับปลูกตัวก็ยาวแตงกวาบวบ ตัวข้างบนเผื่อเราต้องใส่กลางไปอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวไว้ได้ใส่ตัวข้างนอกมันอีกทีหนึ่ง นี่ก็ ไม่ไม่จะติดกาวนะครับเพราะว่า น้ำมันก็ไม่รั่วไม่ซึม อันนี้ปรับเอียงใส่เอียงขวาก็ ปรับได้ ก็ต่อเดี๋ยวใส่น้ำแล้วก็ไอ้เล่ระบบจ่ายน้ำ นี่ก็ใส่น้ำจนเต็ม ก็มีระบบจ่ายน้ำหมุนเวียนอยู่ น้ำใส่ถังนี้ก็ได้ ก็เดี๋ยว ผมตัดปาบเดี๋ยวไปเลยให้น้ำเต็มเลยทีเดียว นี่ก็น้ำเต็มแล้วตัวข้างในนี้ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดลิตรตัวข้างนอกประมาณสามลิตร ก็ นี่การจ่ายน้ำ ก็เอามารดต้นฟัก ในช่วงไหนนี้ก็คือใส่ดินแล้วก็ปลูกฟักได้เลยช่วงช่วงระดับน้ำก็ควบคุมได้โดยตัวนี้ตัวข้างหลัง ก็ ไอ้เล่ระบบการตะมันของน้ำคือจะปล่อยน้ำให้เลย อ่ะถ้าเป็นใต้เป็นน้ำเลย นั่งลงมาเลย นี่ตัวข้างในเออตัวข้างนอกตัวข้างนอกก็คือกำลังจะเม็ดแล้วเม็ดแล้ว ส่วนตัวข้างนอกนี่ ก็ประมาณสิบห้าลิตรก็เปิดออกมาใจ อันนี้ผมปล่อยเลยว่ามันไล่จริงนะครับ ก็ควักเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กับผมใกล้วิธีการผลิตก็ให้เพื่อนๆสนับสนุนนะครับนะเข้ามาเลยจงของผม อันนี้อันนี้ผมก็ว่าไอ้ไอ้น้ำเม็ดเลยนะครับ ในท่วนก้นตกกระตังระดับน้ำได้โดยโดยตัวนี้ควบคุม ครับสูงต่ำ เพื่อนๆรอน้ำไอ้เม็ดก่อนไหมครับเออว่ายึดไว้เตรียมนี้เลยนะครับนะ นี่ไล่ระบบระบบครึ่งอัตโนมัติ จริงๆมันก็อัตโนมัติแล้วแต่ว่าเราต้องเอามือไปเปิดก็คือครึ่งอัตโนมัติ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ